โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเออคนฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ครับ ค้างนิดนึงครับ เปลี่ยนตัวก่อนนะครับผม เปลี่ยนเป็นใครก็ได้ฮะ เปลี่ยนเป็น เป็นเป็น นี่ละกัน แม่เด็ก cameraman ก็ไป ไปตรงนี้ครับ ซอยนี้นะครับ แล้วก็อย่าเลี้ยวทางนี้ ไป ไปล่าง นี้ครับ แล้วก็ไป ให้สุดเร็วครับ ก็ไป ไปที่ Speaker Moment แต่ว่า ไม่ใช่ไปที่ จะไปที่โยนั่นไปหลังโย ไปไปไปครับ แล้วก็ เลี้ยวทางนี้ ไป ไม่ใช่ไป จะไปที่เจ๊แก แต่ว่าไม่ใช่ไป ที่โยจริง ไปหลังโย ก็กระโดดถ้าไม่ ปิดนะ ทางสปีกเกอร์แมน แล้วก็กด interact ก็ได้หนึ่ง ก็เราต้องไปวาง ไปวาง วางตรงนี้นะครับ สนใจตัวปิน โอ้ยโอ้ยกลางกลางกลาง กลางกลางกลาง โอ้ยกลาง กลางไอ้กดผิดละ ไปไปทางปิด ทางปิดนะ ไป ก็ต้อง หนีไป ไปไปทางปิดต่อ นี่ แล้วก็ต้องอยู่ถึงตรงนี้ แล้วก็ ใส่กับมาลาแมน กับมาลาแมน เฮ้ย โอเค เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม